นะฮะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็น ศาลเจ้าพ่อหัวแหลมนะครับอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ของชาวประมงเขาอะนะครับ เป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่ขึ้นปลาอะไรเขาบอกนะฮะ เป็นแพปลาเนาะไม่ใช่ที่ขึ้นปลา ครับ พอดีเราอยู่กันตรงโรงแรมตรงนู้นนะฮะ เรามองเห็นตรงเป็นสะพานตรงนี้นะครับเราก็นึกว่าอ๋อ มันน่าจะ หมายดีนะมันจะมาตกปลาได้นะครับผมไปเราไปดูกันเลย นะเดินเข้ามาเป็นสะพานยาวเข้าไปเลยครับนี่จะเห็นเรือประมงจอดอยู่เต็มเลย เห็นไหมฮะ เพื่อนเห็นไหม นี่เรือประมงจอดอยู่นะครับ นี่นะครับ เรือประมงจอดทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เนาะ นะครับ สะพานยื่นไปตรงกลางเลยนะครับให้เราจะไปดูกันนะฮะ ดูกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ เป็นท่าเรือนะครับท่าเรือสำหรับชาวประมงเนาะนะครับ เพื่อน โอ้โหน้ำตรงนี้ลึกละ นี่มอง <laughs> ไม่เห็นละ นะครับมองไม่เห็นพื้นละ นะครับมีฝั่งนี้นะฮะ นะฮะ อ๋อนะครับผมสวยงามมากเลย ตรงนี้เป็น เรือชาวประมงครับเขาก็มาจอด ลอยลำกันไว้ เดี๋ยวกลางคืนหรืออะไรเขาก็ออกหาปลากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ประมาณกิโลหนึ่งได้แล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่ ทางเข้ามาถึงตรงปลายนี้นะฮะ ก็ซ่อม นี่นะครับเรือ หาปลาหากุ้งหาปู หลายคันเลย ถ้าเรือลำนู้นก็จะมาเทียบท่าแล้วบอกไม่รู้ นี่นะฮะ ก็ลึกอยู่ <laughs> นี่เราเดินมาจนสุดแล้ว มาดูกัน นี่นะเพื่อนโอ้โหลึกมาก ลึกมากนะครับ นู่นฝั่ง ที่เราเดินมา โรงแรมเราอยู่นู้นนะครับตรงเขาที่สูงๆตรงนู้นเนาะ มาตรงนี้ นี่มีเรือจะมาเทียบละท่าละหนึ่งคัน เราชมบรรยากาศโดยรอบก่อน โอ้คันใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราลองกันดูนะครับ